น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ตัว AW หรือเปล่า อ๋อหินหน้าครับ หินหน้านะ เอ้ยเคลียร์หลังแล้วนะเคลียร์ขวาหลังแล้วนะ เจ็บหนักครับตัวนี้เจ็บหนัก
Marked a location.
ผมว่า ต้นไม้ต้นนี้ครับ
Marked a location.
ยังไงวะเนี่ย เพื่อนเอารถออกได้ไหมครับ ขับรถออกได้ไหมฉีกขวาไปคนหนึ่ง มันล็อกอยู่
Enemies ahead!
กระท่อมนะครับ กระท่อมตัวหนึ่ง
Marked a location.
ออกครับออกเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ โอ้ ใจเย็น save ก่อน ข้างหลังเล่นได้ไหมครับ อุ้ย ระเบิด
Help! Enemies ahead! Enemies ahead!
อุ้ย
Help! Enemies ahead!
โอ้โหขวามา เวนเออ ดันแล้วครับบนดันแล้วนะบนน็อกหนึ่ง
Help!
โอ้บนแตะได้แล้ว มานี่ละมานี่ละ
Marked a location.
ขึ้นหัวแล้ว
Watch out!
เอ้า เดี๋ยว ฮะ มันตีห้าหรือเปล่า มีนั่นนะ AW
อืม
ผมว่าในห้องน้ำแหละ แถวที่ผมมาร์กอะ โซนนั้นอะ โซนเนี้ย มีห้องน้ำหลบได้ อ๋อหกเหลี่ยมนี่หว่าครับ
Marked a location.
มีหกเหลี่ยมที่ผม mark เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ครับ
Marked a location.
ใครไปเนี่ย
Enemies ahead!
ต้นไม้ต้นเดียวเลย
มีใคร มีใครไปดักหกเหลี่ยมไหม
หกเหลี่ยมตอนนี้ ไปก็ได้นะครับ
ไม่เดี๋ยวผมไป
ได้มันอยู่ต้นนี้นะ
Marked a location.
เหมือนจะถือ AW ไงไม่รู้
ยอมด้วย
ท่านปั๊บ มันมีรถหลัง
มันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมัน
มันมีรถหลังมันมีรถหลัง
โหโคตรเจ็บเลย
โหเจ็บ ยิงรถมันอะโดนด้วย <laughs> เมื่อกี้ผม
เฮ้ย มันโดนไหนยิงอ่ะ เหมือนทางซ้ายมีอ่ะ ทางเนี้ยทางนี้
Marked a location.
ยิงกับ shelter หรือเปล่าครับ ตรงนี้
ยิงกับไอ้ตัวข้างบนนะครับ
ท่านปั๊บเรา โอเค โซนตรงนั้นไว้แล้วกันครับ
อ๋อจริงได้จริงได้อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
Enemies ahead!
อยู่นี่
โอเคเหมือนจะอยู่บนเขาหมดเลยนะ
Marked a location.
ผมส่องข้างล่างไม่เจอเลย
อยู่ต้นไม้ที่ mark เลย
Marked a location.
โอเคครับโอเค
อืม
โซนบน11ตัวผม ล็อกทาง
โอ้โหรถจะพังแล้ว
โอ้โหไม่แตก
ไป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  มันปั๊บมันปั๊บมา
อย่าออก
อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ต้นไม้เพียบเลย
มันมี buggy ตรงนี้อ่ะ
Marked a location.
ผมไม่รู้ว่ามัน ใช่คนหรือเปล่า ใช่คนมาใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยอย่ามาที่เดียวกัน
Help!
เอ้าเอ้า
มันปั๊บเอ้า
โอ้ผมไม่เห็นตัวนี้
วะนะ
ผมไม่เห็น
สามตัว
สามตัวเราสี่ต้องขาดหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าตัว
อืม
buggy ซ้ายผมหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ใช่จริงด้วยครับ เอาจูนสวยครับสองตัว
อ้าวสวย โอเคอ้าวเหลือตัวเดียว
เนี่ยเหลือ buggy เหลือ buggy ครับ ทำแต่ damage ไม่ได้
<laughs>
kill เลย
จะจอดหลังๆมาเดี๋ยวผม
เฮ้ย
เร็ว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 
ถอยมาถอยมาถอยมานี่ดิถอยมานี่ดิไปอยู่อะไรข้างหน้า
อุ้ยอุ้ยจะจอด รถจะเสียที่ในปั๊มนี้
ตรงร้านค้ามี ร้านค้าร้านค้า ไม่ นะ
เจ็บครับเจ็บ
ก็ ผมถอยไม่ใช่รถ
มาก
รถ
สองแล้ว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 สอง
สวย
เอ้ยมันมี
สวย
buggy ขวา
ไปไป
รถสองครับ
ไปออกขวาสิเอ้ยขวา
ไม่มันมี buggy อยู่นี่อยู่นี่อยู่ขวานี่อยู่ลงรถอ่ะ
อ๋อ
Enemies ahead! Enemies ahead!
อยู่เนี่ย ชาร์จไหม ผมว่าชาร์จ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 สี่เลยนะ
เอ้าลูกกูโดดทำไมเนี่ย
อ้าวตาย
อุ้ย AW AW
ไอตัวไหน มึงไงผมว่าชาร์จเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ชาร์จเลยมา
เฮ้ย เฮ้ย
ชาร์จชาร์จชาร์จ ไม่ชาร์จเราไม่ได้ของ
นี่ วิทัศน์เราไม่ได้ของ
เพื่อนล็อก
เกือบแตกอะผมเมื่อกี้เกาะสามเลยซ้ำ
อ่า
ไหนอะ
ไหนเนี่ย
ยังไง
สอง เฮ้ยระเบิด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 
ไปเหี้ยซ้ำ
เอ้า อะไร
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว
Watch out!
หมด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 สบายแล้ว
หมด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  เหลือหน้าเหลือหน้าเหลือหน้า
มาสุดท้ายเลยนะผมว่า ซ้ายยังยิงอยู่ ซ้ายเคลียร์ออกซ้ายได้ตัวหนึ่ง นี่วิ่งมาพอดี
Enemies ahead!
ฝั่งนี้มีตัวหนึ่งครับ น่าจะเหลือสักตัวหนึ่ง โอ้สโมกผมลูก10 กว่าวิ เฮ้ยซ้ายไม่ขยับเลย ฝั่งผมไม่ขยับเลยนะครับ
เบียร์มา เดี๋ยวเราต้องไปคิดทางคิดข้างทางเลย
แต่ฝั่งไอ้หอยนี่มันเหลือตัวนึงนะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าผมว่าจะให้เพื่อนเล่นตรงนั้น
เพื่อนค้างไว้ตรงนั้นเอ้า เนี่ยเราต้องเล่นมุม
Marked a location.
ตรงนี้ไม่ได้ครับ
Help!
เก็บแล้วตัวนึง
หน้าเลยข้างหน้าเลยเบอร์สี่ระวังข้างหน้า
แตกฟรี
เฮ้ย เอารถ นี่ รถต
Enemies ahead! Help!
เดี๋ยว
รงรถมีตรงรถมี
ผม reload อะ
เล่นเลย
เอา หมดที่เฉยผม
สวย
reload อย่างเจ็บอะไอตัวนั้นอะไอตัวขวาไอตัวซ้ายเขาอะที่มันลงรถอะ
เขาต้องไปเล่นตัวนี้
แม่เขาต้องเล่นเนินหน้าจ้ะนุ
เขาต้อง
เฮ้ยเฮ้ยหลังมีอะซ้ายอยู่ไหนวะ
AW เหี้ย
เบียร์
มาจากนุชาติวะ
เข้าวงเบียร์ ทำเป็นแล้วแหละการกัดออโต้ไปเลยเอ็มเค
ม นจะต้องเล่นบนอะถ้ามันเล่นบนฮอจบเลยนะ ชาติก็ไปเลย
ไปเลยไปเลยครับเดี๋ยวผมดูนะ
ไปแล้ว จานุระวังมาแล้ว
ครับผม โอ้ครับผม เสียงมันวิ่งมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
มาแหมมาแหมมาแหมน้องน้องน้องยิงน้องน้อง
เจ็บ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 มาก ชุบเลยชุบเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะไอ้คัน เอ้าสวยเหลือสองตัวเหลือสองตัวเมื่อกี้
เออสวยตายตาย ล้มอีกแล้วโนล้มอีกแล้ว
ใครจู
โอ้โหก็ซ่ากับอีฟูก็เก็บแตก เฮ้ยมันไข่ปลาระเบิดมันมาแล้วเหรอ
มัน
ผม เพื่อนมัน
อ๋อ
โอ้โหกอซ่าว่ะ
น้องว่ากอซ่าแล้ว
ก็ผมโดนกอซ่าถึงเอ๊ะแก
เร็วด้วย
เฮ้ยบนหินบนหินบนหิน
อุ๊ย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 
เอาสวยครับ
เจ็บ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  เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหลังหิน
Enemies ahead!
เกาะหายเลยผมอ่ะ
โอเคผมเข้าจุดได้ จานุเข้านี่
Marked a location.
โอ้โหจาน้องเอาเกิน
เดี๋ยวผมเอาเกาะก่อน
รอก่อนนะรอก่อนเราใจเย็นจานคำให้ไม่ได้นะ คำให้ไม่ได้นะ ลงหลังต้นไม้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะระเบิด
โดน
Help!
อ้าว
หมดหมดหมด
เอามันลงมันหักออก มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
Marked a location. Marked a location.
เอา สองคันครับสองคัน
มันขึ้นไปแล้ววะดิ
Enemies ahead!
ขับขึ้นไปอ่ะ
มันวนอยู่มันวนอยู่มันวนอยู่เอ้ยสามคัน
Enemies ahead!
มันจอดมันจอดมันจอดจอดปั๊บครับจอดปั๊บ
จอดปั๊มนะ
จอดปั๊ม3ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เย้ย มั่นจังวะ จอดเข้านี่ก่อน
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เอาเบียร์
ได้
จานนู้ยิงค้ำได้ไหม ผมมันไปซ้ายแล้วว่ะจานจอร์ดไปหาจานเบียร์แล้วอ่ะ
สวยจ้ะเนาะ
แป๊บหนึ่งนะ
โอ้โหเฮ้ย MK ทุกตัวเลยอะ
โอ้
ปืน airdrop
แม่งยิงโคตรคมเลย
airdrop ตั้งเพงอะจานุซ้ำที่สองครับ
แต่ผมก็ลากแค่นั้นนะจ่าเบียร์ ได้ตัวเดียว
ระเบิดครับระเบิดมาระเบิดมา โดนแล้วครับโดนแล้วโดนอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหยิงไม่โดนอะดิ UMP กู
ออกซ้ายไปหาท่านจอแล้ว ไหลสองเลย MK คู่เลยนะ
จอคนมาจอ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ไหว
อ๋อ
ยากครับเจอ MK
มันเจ็บอยู่
เอ้า
มัน
เอ้า
สวย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวยเออ
โอ้โห
หน้าข้างหน้าข้างหน้าบ้านหน้าบ้านหน้า
บ้านล่างเลยเหรอครับ
อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
อ๋อบ้านล่างเลยไง
สวยเออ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 
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ยังน็อกอยู่ครับยังน็อกอยู่
ไอ้ตัวไกลยิงเดี๋ยวก่อน ไม่มีสโมกว่ะ
อุ้ย ที่ไหนวะเนี่ย
จานเบียร์ตัวไกลยิงจานเบียร์ระวัง
ดีครับเก๋
ไกลยิง
ไหนบ้านนู้นไงไอ้อะไรนะ
ตัวขวา
บ้านล่างน่าจะบ้านล่าง
ไอ้เนี้ย เนี่ย
ซ้ำไปสองอยู่นะครับ
บ้านล่างเหลือตัวเดียวครับ
ด้านขวาด้านขวา
ซ้ำไปสองอยู่
3-2อ่ะ
เล่นเดิ
ผมว่าดันเลยดันเลยดันเลย
นซ้ายล่างได้ไหม ดันซ้ายเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วครับ
เฮ้ยได้ยิงไหม
อยู่ข้างในบ้าน อุ้ย อยู่ในบ้านครับ ระวังระวัง
อืม แม่งผมไปผิดฝั่ง
โอ้มองไม่เห็น
มันอยู่ซ้ายขวาเลย
เออผมไปมองซ้ายมันอยู่ขวา
เออ
โอ้ เล่นยากขนาดเลยเบียร์วะท่าน
นั่น คือมันมีคนเล่นเนี่ย เหมือนที่ล่างช่วยที่บน
ต้องไปวนหาดูอะ คำคำไหนจอด คำไหนจอดท่านอะ
ครับ โอ้นั่นๆก็ไกลๆเนาะกูดังอ่ะ
รถอยู่หน้านี่กันเนี่ย
Watch out! Watch out!
ดรอปเลยโอ้โห
นี่นอนอยู่นอนอยู่
Enemies ahead!
โอ้
นอนอยู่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 
ย
ใต้เนินได้ไหมใต้เนินได้ไหมครับ
นอนอยู่ เหยียบเลยเหยียบเลย
ไปครับไปครับไป โอ้โห
ใต้เนินได้ไหม
ไหน ไม่เห็นวะไม่เห็นเลย
เคลียร์สองเคลียร์สองครับ เคลียร์ไปสอง ได้ไหม ไม่ได้ไปเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยเล่นตรงนี้ได้นะ
เล่นได้นะจะเล่นได้เลยนะ
เอาไง
ข้างหลังเนี่ยครับเล่นได้เล่นได้ครับเล่นได้ โอเคเล่นไม่ได้ละแต่โน่ห้องน้ำ
มาซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำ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  เดี๋ยวเราจะเล่นได้หรือจะไปชนโกดัง
วงออกเดี๋ยวว่าวงออกแน่
Enemies ahead!
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
Enemies ahead! Enemies ahead!
มันอยู่ตู้อ่ะ
ชนข้างได้ไหม นี่
มีระเบิดมีระเบิดจากบนบ้านครับ ต้องเคลียร์ตัว
ซ้ายมาเหมือนซ้ายมา
ข้างหลังข้างหลัง
เหมือนเสียง
Enemies ahead!
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ซ้ายอ่ะ
เดี๋ยว จาโน่ข้ามมา
Help!
เฮียเอ้ยตัวหลังยิงสุ่มมาโดน
กูดังมาแล้วนะกูดังมาแล้วนะ
เดี๋ยวข้างเดียว
มันอยู่อีกฝั่งครับ
อยู่ริมกำแพงอยู่ริม
Watch out! Watch out!
อยู่ริมอยู่ริมอยู่ริม
มันอยู่ใน อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สโมกขาดสโมกขาด
ผมไม่มีระเบิดอ่ะมันอยู่ข้างในเนี่ย ต้องเคลียร์ข้างในเนี่ยตัวเดียวเอง
เดี๋ยวแต่อยู่
แป๊บผม <laughs> ดึงผมอยู่
โอเคโอเค
สโมกหนาๆไว้สโมกหนาๆไว้
ผมไม่มีระเบิดว่ะ
ก่อน
มาเลยมา
เอาได้
เดี๋ยวเอาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวก่อน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
Enemies ahead!
ได้เดี๋ยวผมขอเคลียร์หลังก่อน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันอยู่กล่องฟางอาจารย์
ไหนอยู่ไหน
นี่เนี่ยอยู่กล่องเนี้ย
Okay.
เนี่ย
Enemies ahead! Enemies ahead!
แต่เบียร์ระเบิดผมซ้ายขวาเลยนะแต่เบียร์ระเบิด
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่
เอ้าไปแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ขวาก็มา
เอ้ยอยู่นี่อยู่ นี่
Enemies ahead!
ข้างกำแพงนะ ท่านเบียร์ระวังบ้านลงมานะครับ
ผมขอเคลียร์หลังหน้ากันแล้วกันนะ นี่ผมไม่ทำ
มีตัวหลังมานะเดี๋ยว
Mark the location.
เคลียร์หลังเคลียร์หลังเคลียร์หลังเคลียร์
นั่นแหละตัวที่ยิง เบียร์ไปเก็บระเบิดมาได้ก่อนนะ
ได้กันไอตัว airdrop อ่ะจานุ เคลียร์รถนะเคลียร์รถนะ
ไหนวะตัวนี้ อยู่ไหนวะตัวใต้
ข้างโกดังจานุข้างโกดัง
อนุดูซ้ายแล้วกันเดี๋ยวผมดูขวาครับ
ไปเล่นหลังกำแพงได้นั่นน่ะโดดขึ้นหลังคาได้ไหม
มาได้จานุ
โดดไม่ได้ครับ
มาได้
โดดได้เหรอผมว่าไม่ได้นะ
สูงไม่น้อยจานุ
อยู่หลั
โอ้
งกำแพงผมว่ามีตัวนะ
เฮ้ย
มีระเบิดไหมอะ
เก็บหนึ่ง
ใช่ไงเบียร์
เออ
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บเศษ
เก็บแล้ว
มีเศษไม่รู้เศษหรือน็อก
ตายเลยนะ
ตายแล้วครับตายแล้ว มันอยู่บ้านฟ้าครับเรา
น่าจะ ตีนี้มั้งสองตัว
แสดงว่าถ้าสมมุติว่ามันคานได้แสดงว่าข้างกำแพงไม่มี
หาเราครับ
จานุต้องไป
วงเรา
ข้าง นั่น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 โอ้ย มันอยู่ไอ้ นั่นนั่น
อุ้ยมันยิงตีน
อนุระวังอย่าน็อกนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวับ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  จานุระวังหัวจีนะ
แตกตุ้มโบตาย โบตายกับเจ็บอ่ะท่านอ่ะ มันหนี
เอาโอ้โหโดนนั่นน่ะจานุ ข้างกำแพงนี้ได้ก็
บอมันหนีไม่ได้
ดันเลย กระวง
Watch out!
นี่มันอยู่นี่
Watch out!
มันต้องเข้าวงอ่ะเบียร์ดักเลยยิงได้เลย <laughs>
อยู่หลังรถไถอยู่หลังรถไถแดงอยู่หลังรถไถแดง
Marked a location. Help!
นั่นแม่งเลยเอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว แม่งเอ้ยสวนหัวกูโบ๊ะ
เอาว่ะ